ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าข้อมูลพวกนี้ไม่เห็นถึงกันทุกคนก็ต้องเผื่อเพราะเผื่อเนี่ยมันทำให้มีสต็อกในระบบ
อืม
over
อืมโอ้นี่ไม่ใช่ง่ายนะ ตอนแรกจะคุยกับคุณที่ผมนึกว่าโอ้ยง่ายแล้วคุยเรื่องจับคนขับรถไม่ให้เมาขับรถก็เสร็จแล้ว นี่มหาศาล
ซับซ้อน มันตอนนี้มันเป็นวิชาเลยนะ
ฮะ
อยู่ระหว่าง engineer กับ business เป็นวิชาโลจิสติก
อ๋อ engineer ด้วย
ปัจจุบันผม ใช่
โลจิส
ใช่ตอนนี้ผมเรียน PhD ทางด้านโลจิสติกอยู่
ครับ
มันเป็นศาสตร์เป็นวิชาชีพนะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือน
คือเป็นวิทยาศาสตร์
ใช่ครับเป็นเรื่องของ
ฮะ
engineer มาบวกกับบริหารธุรกิจมารวมกัน
อืม มันมีความสลับซับซ้อน
ใช่ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติอย่างบริษัทของคุณชุมพลเองเนี่ย
ครับ
สัดส่วนการลงทุนเรื่องไอที มันควรจะเป็นเท่าไหร่
ถ้าบอกเป็นตัวสัดส่วนเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าอาจจะประมาณสัก 15% ในช่วง set up ตอนแรกนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ
อืมอืม
maintenance ไม่มากละ
อืม
นะครับ
แต่มันก็จัดเพิ่มมาจัดระบบลงตัวมันก็เดินได้แต่ควรจะลงทุนใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องมีครับในอนาคตนี่หนีไม่พ้นต้องมีเลยครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันทั้ง กระทรวงทั้งสมาคมเองก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้เหมือนกันมีหลายโครงการแล้วครับตอนนี้
อืม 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 40 ปีที่ผ่านมามาถึงจุดนี้
ครับครับ
อีก 10-20 ปี มองบริษัทตัวเองเป็นยังไง
โอ้ก็ ยังเหนื่อยยังคุยกับลูกน้องว่าเรายังต้องเหนื่อยอีกนาน
อืม
นะครับแล้ว
มันจะไปทางไหนอะโลจิสติกมันจะไปทางไหนต่อ
ก็จะไปเรื่องของคุณภาพและมาตรฐาน
อืม
นะครับส่วนกิจกรรมเนี่ยมันก็จะ มีทั้ง ที่เป็นเหมือนเดิมแล้วก็มีที่เปลี่ยนไป
น่าจะอย่างที่เราคุยกันนะมันคงไม่มีอะไรมากกว่านี้มันก็ครบแล้วนี่รางน้ำระบินรถ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ เพียงแต่ว่า
แต่มันจะเป็นอะไรก็ว่ากันไป
ครับเพียงแต่ทำยังไงให้มัน right time right place right quantity right cost อะไรตรงเนี้ยก็คือให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
โอเค อืม อืมเพราะ ฉะนั้นคุณภาพหมายความว่าไง
คุณภาพก็คือในแง่ของการขนส่งนะครับส่งของให้ตรงเวลา
อืม โอเค
ให้ถูกต้องตามจำนวน
อืม
แล้วก็สินค้าไม่เสียหายนะครับ
อืม บริการดี
บริการดีลูกค้า
อืม
happy นะครับ
อืม
มันมีหลายมิติอยู่ที่ว่าลูกค้าจะให้น้ำหนัก
อืม
KPI ไปด้านไหน
อืม
แต่ที่จำเป็นเลยถูกต้องทันเวลาแล้วก็ของไม่เสียหาย
อืมอืม อืม
นะครับ
ยังไม่ใช่จำเป็นว่าต้องถูกอย่างเดียวนะต้องถูกต้อง
แล้วก็ณเวลาที่เขาต้องการด้วยนะ
<laughs> อืม
ไปก่อนเขาก็ว่าไปหลังเขาก็บ่น
จู้จี้ไหมลูกค้าซัพพลายเออร์เนี่ย
โอ้โห ก็มัน oversupply ครับเขามีทางเลือก
อืม อืม
เขาก็อยากได้ของดีๆสำหรับเขา
เอาของคุณมาส่งไม่ทันส่งไม่ตรงเวลาส่งไม่ถูกใจฉันไปได้เลย
มัน ใช่เขามีทางเลือกเยอะแยะ
แข่งขันแข่งขันสูงแข่งขันสูง
สูงมากสูงมาก
แข่งขันสูง นะครับ <laughs> เข้าแล้วครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากผมอยู่กับคุณชุมพลสายเชื้อนะครับเป็นเลขาธิการสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทยแล้วก็ยังทำบริษัทมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาตอนนี้ก็40ปีแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องสมาคมเลยครับว่าทำไมต้องมีสมาคมนี้และสมาคมนี้กำลังจะผลักดันเรื่องอะไรต่างๆนานาต่อไปครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมอยู่กับคุณชุมพลสายเชื้อเลขาธิการสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทย
ครับ
แหมก็ยังไม่ยอมทิ้งคำว่าขนส่งนะ
<laughs> มันเป็นรากฐานนะครับแล้วก็เป็น
มันเป็นรากฐาน
หัวใจสำคัญ
หัวใจสำคัญแต่ก่อนถึงสมาคมนิดเดียวเมื่อกี้ติดใจอยู่นิดหนึ่งลืมถามไป
ครับ
เรื่องเดี๋ยวเราถามผมถามเรื่องน้ำมันแล้วล่ะแต่เดี๋ยวนี้มันมีพลังงานทางเลือกซึ่งคุณบอกมันมีเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ
ขนส่งสำคัญใช่ไหม
โหนี่สำคัญมากการที่
อืม
รถเราวิ่งเนี่ย
อืม
มันมี ควันพิษออกมาเยอะนะครับ
อืมอืมอืม
รวมถึงบางครั้งไอ้พวกน้ำมันเครื่องต่างๆอันเนี้ย
อืม
ทำให้เกิดมลภาวะมากเหมือนกัน
อืม
นะครับปัจจุบัน
แล้วทำยังไง
ตอนนี้
ไปตรวจจับเองหรือเปล่าหรือว่า <laughs> มีมาตรการคุม
<laughs> ตอนนี้ในส่วนของมาตรฐานผู้ประกอบการขนส่งตัวคิวเนี่ยมันดูลึกมาจนถึงแนวปฏิบัติในการกำจัดเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
อ๋อมีมาตรฐานคุม
ใช่ครับทำให้ถูกต้องไม่สร้างปัญหามลพิษ
เพราะฉะนั้นต้องทำเราก็เหมือนกับนักอุตสาหกรรมที่ต้องทำตรงนี้ให้ถูก
ใช่ใช่มีกฎระเบียบมีข้อบังคับตรงนี้ด้วย
เพราะเราจะไปปล่อยรถควันดงควันดำไม่ได้
โอ้ต่อไปครับ
แต่อย่างของบริษัทคุณเองซึ่งเป็นบริษัทใหญ่เนี่ยอาจจะทำได้แล้วถ้าพวกเล็กๆที่ไปรับจ้างคุณไปคุมตรงนั้นด้วยป่ะ
ครับ มันก็จะต้องเป็นส่วนที่ควบคุมกันต่อ
อืม
นะครับ
อืม
มาตรฐานของตัวการรับงานของผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ย
ครับ อืม
เวลารถในเครือข่ายที่เป็นรายเล็กเข้ามาเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องให้ได้ตามมาตรฐานเนี้ยนะครับมันก็ถูกผลักดันไปในตัวอยู่แล้ว
อืม ไม่งั้นกระทรวงเขาก็ไม่ออกใบอนุญาตไม่อะไรให้
นะครับ ใช่ครับ
โอเคสมาคม
ครับ
เมืองไทยชอบตั้งสมาคม
<laughs> เยอะมากเยอะ
ผมคุยกับผู้ประกอบการเนี่ยผู้ประกอบการแต่ละคนก็แต่ละกลุ่มก็มีสมาคมในแต่ละ กลุ่มของผู้ประกอบการก็มีหลายสมาคม
ครับ
ในสมาคมเนี่ย ขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทยเนี่ย
เพราะว่า
เป็นอะไรทำอะไรกัน
มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับโตแล้วก็แตก
อืม อืม
เนื่องจากของเราอยู่ในวงการตั้งแต่ต้นเป็นสมาคมแรกเลย
อืม อันนี้สมาคมแรก
ครับ40 กว่าปีพอมีกิจกรรมขนส่งเราก็มีแล้ว
อืม
แต่เราก็เห็นพอโตแล้วมันก็แตกนะครับ
ก็ไม่ว่ากันใช่ไหม
ไม่ว่ากันแล้วทุกคนก็ยังจอยกันอยู่ในกลุ่มสหพันธ์
อืม อ๋อเข้าใจละคือไม่ได้ทะเลาะกัน
นะครับนะ ไม่ใช่เราก็ยังรวมกลุ่มกันอยู่
แต่ก็อย่างว่านะสมาคมใครอยากคบใครก็กลุ่มนั้นสนิทกับใครไม่อยากคบใคร
ใช่ ครับคือสมมติว่าเขาอยู่ภาคอีสานเขาก็ไปรวมกันเปิดสมาคมภาคอีสานเขาอยู่
ฮะ อืม โอเค
พวกรถพืชไร่เขาก็ไปตั้งสมาคมพืชไร่
อืม อืมแต่อันนี้ถือเป็นตัวหลักตัวประสานหลักไหมหรือว่า
นะ ครับ ตัวประสานหลักต้องเป็นสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
นั่นก็คือคลุมทั้งหมดเลย
โอ้นี้เป็น umbrella ใหญ่
อืมอืม
ครับคุมทั้งหมดเลยรถทุกอย่างในเมืองไทยอยู่ตรงนี้หมดแต่สมาคมก็ย่อยๆออกไป
อืมอืม อืม
นะครับ
แต่คุณเป็นเลขาทั้งสองอัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ประเด็นที่คุยกันตอนนี้มันคืออะไร ในสมาคมในสหพันธ์
ตอนนี้ภาพใหญ่เรามองว่าเปิดเสรี
อืม
พอเปิดเสรีเรายังไม่เข้มแข็งพอ
โดนบังคับเหมือนกัน
ใช่ครับ
อาเซียนค้าเสรีอะไรต่างๆแล้วโลกมันเสรี
ใช่ครับ เราก็ ใช่ครับเราก็มองว่าเราอาจจะฝืนไม่ได้
อืม อืม
นะครับพอฝืนไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะยกระดับตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น
ไม่เอาอย่างต่างประเทศเขาไปประท้วงปิดปิดปิดไม่เอา มันช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ก็พยายามบอกกันบอกอย่าเลยเพราะมันมีหลายกลุ่มที่เขาก็
อืม
เลือดลมแรงนะครับแต่เรามองว่าในช่วงที่ยังคุยกันได้เนี่ยเราพยายามคุยกัน
แน่นอน อืม โอเค
แล้วเราอย่าไป มองคนอื่นเราต้องยกตัวเองขึ้นมาสร้างความเข้มแข็งมุ่งที่คุณภาพและมาตรฐานนะครับ
โอเค อืมเพราะฉะนั้น เปิดเสรี
ครับ
เราคงไปห้ามมันเปิดไม่ได้
ใช่ครับ
แต่เราต้องทำตัวเอง
ใช่ครับแต่จุดอ่อนของเราก็มีนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเราดูคู่แข่งที่เข้ามาในประเทศเราเนี่ย
อืมอืม
ทุกคนเขามีความเข้มแข็งกว่าเขามีแฮนดิแคปเขามีแต้มต่อ
ไม่แต้มต่อ
นะครับเขามีเงินทุนมีชื่อเสียง
แล้วเขาไม่ให้แฮนดิแคปเรา
ไอเราเนี่ย คือเราจากกลไกเรื่องราคาเนี่ยทำให้เราอ่อนแอเราก็เลยมองว่างั้นทางออกจะเป็นยังไงดีเราก็เลยอยากจะผลักดันให้เกิดสภาการขนส่งแห่งประเทศไทยขึ้นมา
ฮะ ครับ อืม อืม
เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของคนที่ทำอาชีพนี้ สามารถที่จะให้ข้อมูลกับภาครัฐสามารถที่จะมากำหนด
อ๋อมันใหญ่กว่าสหพันธ์
ได้ใหญ่กว่านะครับ
มีสมาคมมีสหพันธ์ถ้าเป็นสภาเนี่ยคล้ายๆสภาหอการค้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับจะเป็นสภาวิชาชีพ
อืม อืม
ที่มาดูแลคนที่ทำธุรกิจด้านนี้นะครับให้ได้คุณภาพให้ได้มาตรฐานนะครับ
อืม อืมอืม
ควบคุมปริมาณไม่ให้มันมากเกินไปจนเกิดสงครามราคาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันจะเป็นสภาวิชาชีพ
ทำได้ไหมทำได้ไหมคุยกันรู้เรื่องเหรอ
ผลักดันมา10 ปีแล้ว <laughs> เรามีต้นร่างจากการศึกษาของสถาบันการขนส่งมหาวิทยาลัยจุฬานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วก่อนหน้านั้นมันกรอบเวลาของการเปิดมันไม่กระชั้นเท่าตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับ
อืมอืม อืม แล้วอย่างว่าสมัยนั้นก็นะมันยังมีช่องว่างที่เติบโตกัน
ใช่ครับ ใช่ทุกคนก็มองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ตอนนี้ ปี53ต่างชาติสามารถถือได้ 51%
อืมอืม
ปี56 70% ปี58 100%
อืม
แล้วเราจะทำไงมันก็จะเหมือนร้าน โชห่วยอาเจกระแปะตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว
อืมอืมอืม
มันก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็ต่างประเทศก็จะเข้ามาแต่เราก็ยังอยากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในมุมมองผมนะ
ใช่ ครับ ครับ
ผมไม่รู้ผมดูมองถูกหรือเปล่าก็คือว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเราเหมือนกันนะ
โอ้นี่สำคัญ
อืม
ลองดูที่ทางเรือนะครับ
อืม
ทางเรือเนี่ยเวลาหน้าผลไม้
ครับ
เราออกเราจะส่งออก
อืม
เขาบอกตู้ขาดตู้ไม่มีราคาเพิ่มขึ้น
อืม
2-3 เท่า
อืม
ใช่ไหมครับ
เราไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือกเราไม่มีกองเรือของเราอะครับ
อืม
มีก็มีกองเรือในซอย RCL แล้วไม่มีกองเรือข้ามทวีป
อืม
นะครับ
ผลไม้เราเสียเราก็ไม่ได้เราก็ต้องจ่ายเขา
ใช่ครับทางอากาศนี้ชัดเลยเราไม่มี
โอ้ ก็มาเฟียกึ่งๆเหมือนกันอย่างเงี้ย
air cargo ของเราเลย <laughs> แต่ว่าทางบกตอนนี้ ตัวหลักยังเป็นเราแต่ถ้าปล่อยให้เราล้มหายตายจากไปเนี่ยสุดท้ายเราก็สู้เขาไม่ได้
<laughs> โอเค เพราะฉะนั้นสมาคมก็อยากจะทำให้ตรงนี้เข้มแข็ง
ใช่ครับ
มันก็มีทั้งเรื่อง ส
ใช่ครับ
ภาวิชาชีพ
ใช่ครับ
ในสภาวิชาชีพเนี่ย บางคนไม่เข้าใจบอกมาตั้งมีสมาคมมีสหพันธ์มีสภาวิชาชีพแล้วยังไง มันผลักดันอะไรมากได้มากกว่าสมาคม
ครับ
ไปแก้กฎหมายได้หรืออะไรได้หรืออะไรไง
คืออันแรกนะครับ
อืม
มันก็จะสะท้อนรวบรวมข้อมูล ให้เข้ามาจุดเดียว
โอเค
ตอนนี้มันหลากหลายสมาคมแล้วแต่ละสมาคมบางครั้งไม่ได้เชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น
อืม อืม
ถ้ามันเหลืออันเดียวเป็นสภาวิชาชีพเนี่ย
อืม
ข้อมูลจะตรงเข้ามาหมดเลย
คือยังให้ทุกคนเป็นเอกเทศแต่มารวมศูนย์กันสักนิดนึง
ใช่ครับ
อืม
พอโครงสร้างมันชัดว่าตัวนี้เป็นตัวแทนของทุกคน
อืม อืม
ข้อมูลความเดือดร้อนต่างๆก็เข้ามา
โอเค
สองภาครัฐเขาก็จะรู้เขาจะต้องคุยกับใครตอนนี้เขาไม่รู้จะคุยกับใคร
อืม
จะคุยกับขนส่งไปคุยกับสภาหอไปคุยกับสภาอุดสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือ
อืม
ลองคิดดูสิครับแล้วเขาจะรู้เรื่องขนส่งรถบรรทุกไหม
อ๋อสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือยังมีแล้วทางนี้ไม่มีได้ไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่นะครับเราไม่มีช่องทางที่จะสื่อสารโดยตรง
อืมเข้าใจละ ครับอืม
นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของ อำนาจหน้าที่ถ้าเป็นสภาเนี่ยมันก็สามารถที่จะกำหนดมาตรฐานจริยธรรมจรรยาบรรณของวิชาชีพได้
อืม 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 อืม
ควบคุมกันเองได้
อืม
นะครับตอนนี้เป็น
ตรงนี้มันจะ มีกลไกอะไรลงไปช่วยผู้ประกอบการได้อย่างสมาคมทุกวันเนี้ยงานของสมาคมทุกวันเนี้ย
ครับ
มีกลไกอะไรลงไปช่วยผู้ประกอบการที่ทำให้ตัวเองเข้มแข็งก่อนที่จะมีสภานะ
ครับ ครับตอนนี้